สาเหตุหรือปัจจัยการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน 1. คอมพิวเตอร์ ในอดีตพกพาลำบาก เครื่องทำงานช้า และก็ไม่สามารถทำงานได้สะดวก แต่ปัจจุบันพัฒนาเป็นโน้ตบุ๊กพกพาสะดวกและก็รวดเร็ว สาเหตุก็คือในอดีตพกพาไม่สะดวก แต่ปัจจุบันสามารถพกพาได้สะดวกและก็รวดเร็ว 2. โทรทัศน์ โทรทัศน์ในอดีตเป็นภาพขาวดำไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ แต่กลับกันในปัจจุบันเป็นภาพสีมีความละเอียด แล้วก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ สาเหตุก็คือในอดีตล้าหลังไม่ทันสมัย แล้วก็ในปัจจุบันมีการพัฒนาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ 3. โทรศัพท์ โทรศัพท์ในอดีตพกพาไม่ได้ ไม่สามารถรับรู้ข่าวสารจากอินเทอร์เน็ตได้ แต่ว่าในปัจจุบันสามารถพกพาได้และสามารถรับรู้ข่าวสารได้จากอินเทอร์เน็ตได้ สาเหตุก็คือในอดีตพกพาไม่สะดวก แต่ปัจจุบันพกพาสะดวกและมีอินเทอร์เน็ตให้ใช้ค่ะ